สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังหาวิธีเอาชนะราชามังกรพาซิดุซักไม่ได้นะครับคลิปนี้เนี่ยจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการเอาชนะราชามังกรแบบง่ายง่ายมากๆนะฮะเพื่อนๆรีบใช้อะไรพวกนี้ก่อนที่มันจะโดน nerf ใน patch หน้านะครับผมมั่นใจว่ามันโดน nerf แน่ๆโดยก่อนที่จะสู้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆเตรียมพวกนี้มาครับอย่างแรกเลยนะฮะ สำหรับท่านไหนที่จูไม่เก่งครับ เท่าสงคราม9สุนัขล่าเนื้อยังเป็นคำตอบเหมือนเดิมครับ2ครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยหาโล่นะครับผมแล้วใส่เท่าสงครามที่ชื่อว่าสนองคุณคาเลียนะครับผมก็สนองคุณคาเลียเนี่ยนะครับสามารถหาได้ที่ไหนครับสามารถหาได้บริเวณด้านนี้ครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถหาซื้อได้กับ NPC คนนี้นะครับผมบริเวณด้านนี้เนี่ยหลังจากเราปราบโรเลต้าได้แล้วครับเดินออกมาตรงแผ่นดินตรงนี้ครับแล้วก็โดดลงกลับเข้าไปตรงปราสาทคาเลียบริเวณด้านนี้เนี่ยจะมีเจอเขาเรียกว่าเจอ NPC เนี่ยขายนะครับ เท่าสงครามชิ้นนี้นะครับสนองคุณคาเลียหลังจากเขาตายแล้วเนี่ยได้กระดิ่งแล้วก็ไปซื้อได้ที่โต๊ะกลมเหมือนเดิมครับแล้วก็อย่างสุดท้ายครับอันนี้เนี่ยคือตาอะไรก็ได้ครับที่มี skill ที่เรียกว่าฝูงแมลงวันนะครับ3สิ่งเนี้ยจะทำให้เพื่อนๆชนะได้ง่ายมากๆเลยนะครับโดยที่เราจะต้องซื้อ item ครับที่ชื่อว่าหินจลัดชั้นเลวนะครับสามารถหาซื้อได้ที่ NPC แฟดนะครับที่โต๊ะกลมอยู่แล้วโดยการที่นะครับ1ครับ skill นี้เห็นไหมครับให้เราเรียกหินจลัดชั้นเลวออกมาก่อนครับกดใช้แล้วก็กดใช้ skill ครับสนองคุณคาเลียมันจะเป็นมีดลอยออกมาเพื่อนๆเห็นไหมแบบนี้นะครับ จากนั้นก่อนสู้ครับให้เพื่อนๆนะครับผมเรียก summon ตัวที่เก่งที่สุดของเราออกมาครับเสร็จแล้วหลังจากเตรียมการเรียบร้อยแล้วเนี่ยคร่าวๆโดยประมาณนี้ครับเราจะใช้สนองคุณคาเลียครับสลับกับก้าสุนัขล่าเนื้อนะครับรวมถึงฝูงแมลงวันนะครับเพื่อนๆบอกเลยว่ามี3อย่างนี้เนี่ยเพื่อนๆแป๊บเดียวมันตายเลยนะราชามังกรพาซิดูซักคือแบบ easy จัด ผมใช้คำนี้ฮะเข้าไปครับ เรียกฝูงแมลงวันออกมาก่อนเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับโอ้โหเมื่อกี้ยิงไปครับเรียบร้อย 2,000 ฮะ จัดไปอีกฮะเดี๋ยวดูฮะแทงไปโอ้โหแรงจัดแรงจัด ฝูงแมลงวันต้องมานะครับหินจรัสชั้นเลวนะครับใช้สนองคุณคาเลียนะครับหินแมลงวันนะครับผม หินจรัสชั้นเลวสนองคุณคาเลียนะฮะ ยิงไปโอ้โหเห็นไหมฮะ2,000 กว่านะฮะอันนี้ขนาดผมแบบอินแค่10 กว่านะคุณผู้ชมดูสถานะผมนะ อินผมอยู่ที่ประมาณ19นะฮะเดี๋ยวผมขอลบก่อนตอนนี้เนี่ยให้เราใช้ skill ก้าวสุนัขล่าเนื้อฮะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาจะหายตัวฟังเสียงให้ดี นะครับฟังเสียงให้ดีนะครับสาเหตุที่ผมให้เอาก้าวสุนัขล่าเนื้อมาเพราะนี่ครับจังหวะนี้เนี่ยเราจะได้หลบได้ เราจะได้หลบได้ครับตอนที่เขาเป็นกลายเป็นหมอกแล้วก็หายตัวมาตีเรา นะครับแน่นอนครับว่าพอเขากลับมาแล้วเนี่ยเหมือนเดิมครับสนองคุณคาเลีย ครับ ถอยก่อนครับให้ ฝูงแมลงวันยิงเข้าไปนะครับเพื่อนๆฝูงแมลงวันยิงเข้าไปนะฮะพยายามเข้าไปใกล้นิดนึงนะครับให้อยู่ในระยะที่เขาสามารถ สนองคุณคาเลียดาบพุ่งไปโดนได้เห็นไหมครับอ๋อแรงจัด นะฮะถ้าใครมีหินจรัสชั้นเลวขนาดใหญ่นะครับมันก็จะแรงกว่าเดิมนะ ครับเพื่อน นะฮะเดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะหินจรัสชั้นเลวขนาดใหญ่ปุ๊บเปลี่ยน มันเปลี่ยนได้ไม่เยอะฮะ โอ้ยเท่าเดิมเท่าเดิมฮะขออภัยครับขออภัยใช้หินจรัสชั้นเลวปกตินั่นแหละนะครับเพื่อนๆเขาหายตัวไปแล้ว ก้าวสุนัขล่าเนื้อครับ เห็นไหมครับเขากลายเป็นโอ้โห ไฮยะไม่โดนเจอก้าวสุนัขล่าเนื้อของเราไปฮะ เสร็จแล้วครับฝูงแมลงวันเหมือนเดิมนะฮะไม่เป็นไรเขาหายไปไม่เป็นไรนะเขาหายไปนะอ้าวโดนไปเต็มๆเลย <laughs> ลืมดู นะฮะโดนแมลงกัดต่อย ก้าวสุนัขล่าเนื้อพร้อมฝูงแมลงวันกัดต่อยนะฮะ ถอยมาครับถอยมาถอยมานะฮะถอยมานะฮะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมครับ ใช้หินจรัสชั้นเลวนะครับผม วาบนะฮะสนองคุณคาเลียนะครับจริงๆเราจะใช้ฝูงแมลงวันกัดต่อยไปเรื่อยๆก็ได้นะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะฮะ นะครับหายตัวไปอีกแล้วครับดูให้ดีครับ ฟังเสียงให้ดี ฟังเสียงให้ดีครับแล้วกดก้าวสุนัขล่าเนื้อครับเห็นไหม นะครับต่อให้เขาจะมีการโจมตีสายฟ้านะครับหรือว่ายิงแบบโอ้โห fire ยังไงนะเราก็ชิวๆเพราะเรามีก้าวสุนัขล่าเนื้อฮะเห็นไหมครับโอ้โห ให้เราเนี่ยเรียกหินจรัสชั้นเลวมาเตรียมไว้ก่อนครับแล้วก็สนองคุณคาเลียครับ เรียกดาบมาเตรียมไว้ก่อน เอ้ยกิ้งหลบก็ได้ชิวๆฮะเห็นไหมครับใกล้แตกซะเฮ้ยก้าวสุนัขล่าเนื้อตามด้วยฝูงแมลงหวี่แมลงวันเฮ้ยเดี๋ยวอย่าประมาทนะเพื่อนๆตายได้นะประมาทแค่วิเดียวนี่ถึงกับสิ้นแห่นะฮะไปโอ้โหท้าใหญ่มันมาเอาดิแมลงจะกัดต่อยก่อนหรืออะไรเข้าไปตีมันเลยละกันเอ้ย เนี่ยฮะเรียกว่าความประมาทเป็นหนทางสู่ความตาย <laughs> และเราก็จะตายพร้อมมัน นะ เพราะว่าลูกน้องเราฆ่าครับนะฮะเนี่ยครับเพื่อนๆเอาวิธีนี้ไปปรับใช้นะครับจริงๆผมไม่ควรจะจบคลิปด้วยการตายของตัวเองนะแต่ว่าพอบอสตายไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะกลับไปฆ่ามันได้แล้วนะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆเนี่ยอันนี้เป็นคลิปเดียวเลยที่ผมทำเลยตลกมากเลยที่แบบทำออกมาแล้วแบบโอ้โหตายแล้วกลับไปปราบบอสให้ดูแบบเท่ๆไม่ได้นะฮะยังไงเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูครับฝูงแมลงวันก้าวสุนัขล่าเนื้อละครับรวมถึงนะฮะ skill ที่ชื่อว่า นะครับสนองคุณคาเลียนะครับบอกเลยว่ามันดีจริงๆนะฮะเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ